สวัสดีครับ
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Brawl Stars นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมมีคนขอมานะครับเดี๋ยวผมก็เล่นให้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะ แล้วทุกคนจะได้ยินนะเสียงรถนะ ก็เหตุผลนะเป็นเพราะว่า กลับมาอัดที่เดิมนะเพราะว่าผมไม่ชอบเสียงเงียบๆนะผมชอบให้มันแบบ มีเสียงแบบเสียงรบกวนอ่ะเออนะครับมันเป็น original ของเรานะ จริงๆผมอยากจะบอกว่าผมเคยเล่นมาแล้วนะเกมนี้แต่ว่า เลิกเล่นไปแล้วเพราะตอนนั้นผมเล่นในโทรศัพท์เก่าไม่ใช่โทรศัพท์เก่าเอ่ออันที่แล้วนะ มันยิ่งเก่ากว่านั้นครับซึ่งอันนั้นนะตอนนั้นที่ผมเล่นผมจำได้เลยว่าโคตรแหลกนะผู้ชม <laughs> ผมก็เลยเลิกเล่นไปนะแต่ว่าไม่ได้ login อะไร ไอ ดี ไว้นะไม่ได้ล็อก ไอ ดี ไว้ก็เลย กลับมาเล่นใหม่นะครับก็เลยเล่นใหม่เลยเล่นใหม่หมดเลยนะฮะ ก็เสียงอาจจะเยอะนะครับซึ่งนกนี่คือแบบขนาดผมอัดอีกอีกที่หนึ่งนะตอนนั้นนะอีกที่หนึ่งนะยังได้ยินนะฮะก็ สุดยอดนะฮะ นกมันเยอะนะโอเคปะ นะ โอเคนะครับแถวบ้านนี่ก็แบบรังนกนะครับเขาเลี้ยงนกไว้เป็นสวนสัตว์นะแถวแถวบ้านผมจะเป็นสวนสัตว์นะ มีเสียงไก่เสียงวัวเสียงรถเสียงนู่นเสียงนี่สัตว์เลยนะท่านผู้ชมนะสวนสัตว์เลยเนี่ยสวนสัตว์เลยอ่ะโอ้ สวนสัตว์เลยนะผู้ชมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมา เล่นศึกชิงอัญมณีก่อนแล้วกันนะเป็นแบบคลาสสิกของเกมนี้เลยนะเออ นะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะบาร์ลี่นี่คือเป็นตัวที่ ถ้าเกิดว่า login เนี่ยคือไม่ใช่ login สิเขาเรียกว่าไง เอ่อผูกผูก ไอ ดี นะมันก็จะ เอ่อได้ฟรีนะได้พร้อมกับ skin เลยนะก็ skin ก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับนะเท่หล่อเท่เฉย เออ นะ ตัวนี้ผมชอบแบบนี่ครับ ไง ตัวที่กวนตีนนี่นะผม <laughs> กลัวตัวตัวยิงระยะไกลอย่างเงี้ยมันกวนตีนเนี่ยผมชอบมันยิงดักเขาได้อ่ะ เออนะแล้วมันก็ติดแบบ แรงไม่สูงมากนี่ก็ ครับ โอเคโอเคโอเคไม่จะพูดเลยถ้าเล่นแบบไม่สูงมากเนี่ยก็ ก็เล่นได้อยู่นะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีใคร กล้าเข้ามาบวกเราเท่าไหร่นะครับอายุ มันดิปิ้ว <laughs> ปิ้วเนี่ยเสียงเอฟเฟกต์นะเสียงเอฟเฟกต์ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว เฮ้ย อ่าโอเค ตัวที่คุณตีนนี่ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอ้ย ไร้กาจจริงนัก เอ้า เอ้าทำไมเดี๋ยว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 นะท่านผู้ชมคิดคิดเหมือนผมไหม เอ้าทำทำไมเขาไม่เขาไม่โดน damage อ่ะ อันนี้คือเน็ต เน็ตผมไม่ดีเหรอครับ ดูดิเอ้า ทำไมเขาไม่โดน damage อะ เอาจริงถ้าถ้าเป็นจริงๆเนี่ยคือ เอาเดี๋ยว ผมขอโทษนะผมขอโทษ คือเพื่อน เพื่อนเราอะเพื่อนเราโอเค ไอเราก็ว่าอยู่ทำไมไม่โดน damage ชงก็คงเป็นหนึ่งดอก นี่ครับเวลาผมเล่นเกมนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับคือมันงงครับไม่ใช่อะไร โอเคมาเดี๋ยวผม จะมาเล่นอีกโหมดนะครับอีกโหมดผมจะเล่นตัวนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเก่งในโหมดนี้มากเลยครับก็คือ ศึกประจันหน้าแบบเดี่ยวนะก็คือเป็น แบบ Battle Royale ผู้ชมนะ Battle Royale นะอ่าแต่เราไม่ได้โดดร่มนะครับนะ ทาย Battle Royale บอกว่าวะไม่รู้ ไม่รู้มันใช่หรือเปล่า เกมนี้ก็ดีอยู่นะมันก็เล่นไวจบไวนะผมก็ชอบนะครับ ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ต้องนั่นไงผมว่า <laughs> ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้นะครับเพราะว่าที่ผมเห็นมาเนี่ยโอ้โหตัวมัน เขาเรียกว่าไงเออเจอบ่อยมากนะครับ เจอบ่อยมากในตัวนั้นอ่ะคือ เปิดอันตีทีนี่ก็ต้องวิ่งหนีนะ เห็นนะจ๊ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย โอเคเราต้องเก็บอัญมณีนะอันนี้นะผมผมลืมบอกไปเลยนะผมลืมบอกที คือไอ้เมื่อกี้เราต้องเก็บอัญมณีให้ครบสิบนะฮะแล้วก็ ฆ่าศัตรูได้ครับแต่ว่า ฆ่าไปก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะผู้ชมนะแต่อันนี้เนี่ยคือตายแล้วตายเลยนะบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้หมีดิออกไปเออ เนี่ยอันนี้จะมีแบบวงบีบอะเป็นแบบเออเหมือนแบบแนว Battle Royale ปกติเลยครับเหมือนพวก พับจี Free Fire อะไรเงี้ยนะแต่ว่า โอ้โห เนี่ยเราจะมีอัญมณีให้เก็บอะแล้วเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะเดี๋ยวอยู่ใกล้เขาครับ <laughs> นี่ผมอยากให้ทุกคนฟังเสียงเพลงเกมเหมือนกันนะติดลิขสิทธิ์ป่าววะไม่ติดไม่ติดเออ อันนี้ค่ายอะไรนะเกมของค่ายอะไรจำชื่อแม่ผมขอโทษทีนะ เออค่ายเดิมกับ Clash of Clans นั่นแหละนะ ผมเคยเล่นนะครับ Clash of Clans นะแต่ไม่ต้องขอให้ผมเล่นนะ Clash of Clans ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยโอ้โหชิวเกินชิวเกินนะ ชิวเกินนะ คือผมลืมบอกเรื่องหนึ่งไปเลยเว้ยท่านผู้ชม ลืมบอกเรื่องหนึ่งไปเลยนะ เนี่ยผม ผมเอ่อได้เข้ากิลมาด้วยนะเป็นกิลหรือ clan นะฮะ หรือช่างมันเถอะนะกิลหรือ clan ก็ช่างมัน แล้วก็มีคนหนึ่งเขาก็ชวนผมเล่นเฉยเลยนะก็เขาชื่ออะไรนะนี่ครับ บาร์บี้นะครับนี่ แล้วแต้มเขาสามพันกว่านะแล้วเขาชวนผมเล่นนะ <laughs> เออนะครับตอนแรกก็ห้าวนะผมเล่นแบบห้าวจัดเลยนะฮะแล้วก็ คิดว่าโอ้อะไรก็ง่ายๆครับแค่นี้ง่ายๆนะฮะ แต่พอไปเล่นจริงๆเนี่ย เล่นกับเจอแบบ พอแรงสามพันมันก็เหมือนมันดึงแรงกันเนาะคือ ก็นั่นแหละครับ เละครับ เออนะก็โอเคมันก็อืม ผมนี่คือตอนแรกๆนี่คือแบบห้าวๆนี่คือแบบอืม เงียบเลยนะฮะตอนแรกนี่แบบนี่แบบกลางจัดเลยอะทุกผู้ชมนะทีนี้มานี่คือแบบ หายเปรี้ยวเลย หายเปรี้ยวเลยฮะโดนโดนหายเปรี้ยวเลยนะ เออนะแต่ว่าอยากจะบอกว่าคนในเกมนี้เขาก็ดีเนาะครับคือ ใน Clash of Clans ในพวกเกมของค่ายนี้เขาทำออกมาให้ดีนะคือ ไม่ค่อยมีคนเกรียนเท่าไหร่เนาะก็ ดีนะครับถามว่ามีไหมมันก็มีนั่นแหละแต่ว่าแบบ มันก็น้อยอะนะไม่ค่อยมีคนด่ากันสังคมเขาค่อนข้าง ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเล่นเกมแนวของ ของค่ายนี้มาเยอะนะ Clash of Clans Clash Royale อะไรเงี้ย ก็ ก็ดีครับสังคมเกมเขาเนาะมันก็ ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเล่นอีกโหมดกันดีกว่านะผู้ชม ครับศึกชิงบอลนะ ผมยังเล่นไม่ได้ทุกโหมดนะก็ ต้อง แต้ม สี่พันห้าร้อย ถึงเข้าถึงลีกได้นะลีกแห่งพลังอะไรของเขานั่นแหละ อะไรของเขาเนี่ยนี่ครับทุกคนดูนะฮะ อีหยังวะนะครับออกจากขับแล้วนะแล้วก็นี่ครับยินดีต้อนรับอีหยังวะเข้าร่วมขับ ออกจากขับแล้ว กวนใช่ไหม อันนี้คือกวนใช่ไหม เพิ่มขึ้นนะเราจะแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะ แต่ ถ้าเป็นโหมดนี้ใช่ไหมแล้วก็นี่ครับชิงบอลมานะครับ สามารถเนี่ยเราสามารถยิงได้นะ ยิงบอลมาครับ ครับเรายิงให้เขาตายได้นะครับเนี่ยครับแล้วก็เตะเขา เป็นไงโอ้โหเล่นไปอธิบายไปชิวจัดเลยอ่ะเป็นไง <laughs> นี่ครับนี่ครับนี่ครับพุ่งเข้าไปครับ ถ้าเกิดว่าเราเอ่อใช้บอลอยู่ใช่ไหมแล้วเรากดใช้อันตีอ่ะ เราถือบอลอยู่อ่ะไม่ใช่ถือบอลสิ เอ่อ เลี้ยงบอลอยู่แล้วเรากดอันติมันก็จะเป็นการ ยิงแบบลูกบอลแบบแรงๆอ่ะเตะ แรงๆนั่นแหละครับอะไรประมาณนั้น ซึ่งเราก็ต้องเลี้ยงให้เข้าอ่านั่นแหละครับเตะให้เข้า โกของอีกฝั่งนะครับก็ชนะ แค่นี้แหละ แล้วมันก็จบแบบโคตรไวเลยเมื่อกี้ <laughs> ชิวไปไหนเออ อ่ะอีกตาแล้วกันนะอีกตาแล้วกัน ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่าเล่นอีกเกมแล้วกันนะฮะเล่นตัวนี้มาแล้วกันครับนิต้านะครับโอเค อีเวนต์ใหม่อะไรเอ่ย อะไรเนี่ยอันนี้ศึกประจันหน้าคู่หูคู่ปัญหา อีหยังวะ คืออะไรวะท่านผู้ชมคืออะไร อ่ะไหนๆมันก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ เล่นซะหน่อยแล้วกันนะคือ ในนี้เว้ยท่านผู้ชม เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าเรายิ่งเก็บ แต้มคะแนนแรงอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเยอะๆนะครับเราก็จะปลดล็อกตัวละคร ปลดล็อกเอ่อโหมดนู่นนี่นั่นอีกนะฮะ อือหือ เยอะเหมือนกันเยอะเยอะเยอะนะครับ ก็ เนี่ยมีภารกิจเนาะเมื่อกี้ที่ผมปลดล็อกมาเมื่อกี้เลยนะนี่ปลดล็อกกันสดๆเลยนะเมื่อกี้น่ะเออ อืมเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นแบบ เหมือน อันนี้อันนี้เขาเขาเรียกว่าบราวบราวพาสนะฮะบราวพาส ทำไมต้องกระแดะวะเมื่อกี้ <laughs> บราวพาสนะเมื่อกี้ เกลียดความกระแดะของตัวเองว่ะอันนี้จะเนี่ยมีแจกตัวละครเนาะ ก็ไม่ได้แจกหรอกนะคุณก็ต้องซื้อเนี่ยเปิดใช้นะฮะ เอ้าเอาอันนี้เขาใช้เพชรเหรอ อ๋อใช้เพชรนะฮะสามารถเก็บเพชรได้นะใครจะเก็บก็เก็บไปครับ นะแต่เกมนี้เก็บเพชรยากอยู่เหมือนกันนะเกมโอ้โหขึ้นชื่อว่าเกมของค่ายเนี่ยเนาะ มาเดี๋ยวผมจะเล่นโหมดนี้แล้วกันเนาะ นี่มาเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เชลลี่เนี่ย ตัวนี้แหละ ไป ผมบอกแล้วเกมมันเล่นเร็วนะ เนี่ยเพิ่งจะสิบนาทีนะครับที่ผมอัดอยู่เนี่ย เพิ่งจะสิบนาทีแต่ว่าแบบ แค่เนี้ยจบเลยอะคือจบไวมากนะเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่านะ เอาไป เอาหนีหนี เฮ้ย สู้เราไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าเราอยู่ระยะไกลนะตัวนี้ตัวเดียวกันเลยอาจจะอาจจะอาจจะ น่าจะเพิ่มแค่เลือดนะ damage เพิ่มหรือเปล่าไม่รู้ เพิ่มอยู่หรอมั้งไม่แน่ใจเพิ่มอยู่ครับนะเป็นร้อยนะ ไป ไป นี่โอ้โห โอ้สาไรต้อนเขา ผมตายแล้วนะ ไม่ตายว่ะโอ้โห มันหล่อเท่จริงๆเลยแล้วเนี่ย แล้วมันต่างกันจากเดิมยังไงวะคู่หูคู่ปัญหาไหม ไงวะตัวนี้ พุ่ง อะไรอะไร ตัวนี้นี่ขี้โกงนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาตัวขี้โกงออกก่อนเลย อือชิบหายแล้วอือเราอยู่จะอยู่ใกล้เขานะ อยากให้ทุกคนฟังเสียงมากเลยอะ <laughs> ชอบอ่ะผมผมชอบเสียงเสียงตอนแบบ เสียงของด่าเอโหมดเนี้ยที่แบบเจอกันประจันหน้ากันอะ เขาเก็บได้กี่ลูกแล้วอ่ะ ไม่เลือกเขาเยอะจังเลยวะ โอ้โหเก้าลูกบ้าเอ้ย ไปอะไป เราอย่าให้เขาได้ มาแตะเนื้อต้องตัวเราเด็ดขาดนะเราเป็นผู้หญิงเราต้องรักเนื้อสงวนตัวนะ โอเค เฮ้ย อะไรอะไร ถ้าผมอยู่ระยะใกล้ผมก็ได้เปรียบนะตัวนี้นะเพราะว่า มันก็เป็นตัว shotgun เนาะยิง shotgun ระดับเผาขนแน่โอเค เรียบร้อยแน่ โอเคครับก็ ร้อยเนี่ยครับเห็นไหมเพื่อนนะฮะขอมาแล้วนะผมก็ ขออนุญาตนะครับ ปฏิเสธนะโอเค นะยังไม่ได้ทันกดเลยปฏิเสธไปแล้วปฏิเสธก่อนแล้วกันนะ ก็ ถ้าคุณเห็นนะถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะคุณได้ออกคลิปแล้วนะ <laughs> ได้ออกคลิปแล้วนะก็ตอนที่ผมเล่นเขาก็ดีนะเขาก็เออพูดกับผมดีนะคือผมเห็นผมเล่นกากก็เห็น เขาก็พูดดีๆกับผมนะครับคือเขาก็เล่นปกตินะครับก็ไม่ได้หัวร้อนอะไรเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ก็ นะคลิปนี้เอ้ยไม่ใช่ก็เกมนี้ผมยังเหลืออะไรที่ผม ไม่ได้แบบ เอ่อยังไม่รู้เรื่องเยอะนะครับก็ มีตัวละครใหม่มาเพิ่มเยอะเหมือนกันผมก็ เล่นกากหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ นะใจเย็นครับใจเย็น <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายนะ เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะได้กิน แกงนกนะครับผู้ชมนะก็ จะเป็นแกงนกเอี้ยงนะผู้ชมนะเสียงอย่างนี้ทุกคนน่าจะรู้นะว่าเป็นนกเอี้ยงนะ เป็นนกที่พูดมากนะครับก็ ไม่ไหวแล้วเว้ย